ชนะสองสิ่งนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ ชนะแรกคือชนะใจของตัวคุณเองค่ะ คุณไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคกับคนอื่นมากมาย ถ้าคุณไม่ได้เอามาคิด แต่สิ่งที่มันทำให้คุณคิดก็คือตัวของคุณเอง ดังนั้นปัญหาและอุปสรรคในหัวใจของคุณคือตัวคุณยังคุยกับตัวเองไม่จบ ดังนั้น คุยกับตัวเองให้จบว่าเราจะเอาอย่างไรจะไปทางไหนเป้าหมายเนี่ยโอเคไหมถ้าโอเคแล้วคุยตัวเองจบปุ๊บไปเลยชัยชนะรอคุณอยู่ สิ่งที่สองค่ะ คุณจะต้องชนะความคิดของคุณ เพราะเจ้าความคิดของคุณน่ะสภาวะปิ้งแวบปิ้งแวบปิ้งแวบมันพาคุณคิดถอยหลังมันพาคุณจมดิ่งเสมอเพราะนี่คือสภาวะของจิตตามปกติเลย จิตของมนุษย์พาสู่ที่ต่ำเสมอค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องคุยกับตัวเองและพาตัวเองกระตุ้นตัวเองนะคะ ให้มีพลังความคิดที่ดีเพื่อทำให้คุณไปต่อข้างหน้าได้อย่างง่ายๆ สบายๆดังนั้นชัยชนะของคุณชนะตัวเองได้ชนะความคิดได้ คุณก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและประสบความสำเร็จค่ะ ที่นี่เวียดนามเหนือครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้ค่ะ